ก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Jeffy Family Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวของเล่นของ Jeffy เป็นของเล่นไดโนเสาร์
เป็นไรจ่ายอะไรนะ
มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวจะถาม Jeffy ให้ Jeffy อธิบายนะครับ นี่ก่อนเลย
คาโนเซรัส
ชื่อคาโนทอรัสใช่ไหม
ใช่
มันกดได้ อ้าปากแล้วก็ขยับได้ นี่ตัวคาโนทอรัสนะครับ ขยับปากมีเสียง แล้วก็ขยับหัวได้ด้วยการบิดหางซ้ายขวา อืมนี่ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งเหรอ
ใช่แล้ว นี่ตัวที่สองชื่ออะไรครับ
ชื่อทีเล็กครับ
ทีเล็กครับนี่
จะได้ไปถอกินเนื้อ
เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ <laughs> เจฟฟี่บอกเองเลย ตัวนี้ก็ต้องมีสวิตช์ปิดเปิดไฟด้านล่าง จะมีไฟสีแดงขึ้น แล้วจะมีปุ่มกดตรงหางเพื่อให้มีเสียงคำรามและขยับหัวได้
เป็นทีเล็กจริงด้วย
ใช่ไหม
ใช่
นี่ คำรามได้มีเสียง และมีไฟออกด้านปากตรงปากด้วย อ่า นี่ตัวที่สอง
ไหนอ่ะ
อ่า เดี๋ยวถามเจฟฟี่นะครับ ว่าไดโนเสาร์ชื่ออะไรกันบ้าง ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตับไปตับไปน้อง
สไปโนซอรัส
ตับไปน้องเธอนะ
เป็นไดโนเสาร์ ตัวนี้ก็ขยับปากได้โดย เราจะกด อันนิ้วกดตรงแขนและปะตรงปากจะอ้านะครับ
อ่ะ
แล้วก็จะมีเสียงคำรามด้วย แต่ก็ค่อนข้างจะเบานิดนึง แต่ตัวนี้ก็ไม่มีลูกเล่นอะไรบ้าง
มา มาต้อง
อ่ะเดี๋ยววางก่อนทีละตัว อันนี้เราวางเก็บไปก่อน
บอกแล้วไงมันอ้าปากด้วย
อ่าปากด้วย
มันมีที่จริงด้วยอ่ะ มันยากกดแดงๆมันจะมีเสียง
อ่า ผ่านไปแล้วสามตัว อันนี้จะถามเจฟฟี่แต่ละตัวชื่ออะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นงานที่เป็น อ่าพลาสติกหล่อขึ้นรูปทั่วไป ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ใช่ใช่เลยพัดครับ
พาราซอโลโลฟัส นี่เพื่อนๆเคยเห็นไหม ไดโนเสาร์กินพืชพาราซอ ตัวต่อไป เริ่มต้นเลย ตัวนี้ตัวอะไรครับ
ต้องไปนอน
สไปโนซอรัส
ต้องไปนอนโทรทัศน์
นี่ ตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์มีครีบที่หลัง เป็นสัตว์ดุร้าย
เด็กเก่งไม่ต้องกลัว
ตัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
คาโนโทรทัศน์
คาโนทอรัส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อก็คล้ายๆทีเล็ก แต่ว่าจะมีเขาแหลม ตรงขอบตาด้านบนสองข้าง ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ผมจะไปที่ที่พาโล
พูดดังๆหน่อย
ผมจะไปที่ที่พาโล
เพคิชิฟาโลเก่งมากเป็นตัวหัวมงนะครับนี่หัวใช้มงได้หัวจะค่อนข้างแข็ง
คนข้างแข็งเหรอ
อืม ตัวนี้มีหนามที่หลังชื่ออะไรครับ
ชื่อตาเกโกโทรศัพท์
สเตโกซอรัสนะครับก็เป็นไดโนเสาร์กินพืชมีครีบด้านหลังเป็นครีบแหลมตลอดแนว ตัวอ้วนค่อนข้างจะอุ้ยอ้ายนิดนึง ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ที่บินได้
นี่ไม่ใช่
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่โนดอน
อ่าเทเลดอนก็ลูกเล่นก็คือเรากดข้างหลังปีกก็จะบินได้นี่ บินได้บินเออ ก็ปากก็กดดีได้จิ้วจิ้ว เป็นไดโนเสาร์บินได้ก็เป็นตัวโปรดของเด็กๆหลายๆคนซึ่งเจฟฟี่ก็ชอบมาก อ่านี่เดี๋ยวป๊าตั้งให้
ตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ตัวนี้เจฟฟี่ชอบมากเลยชื่อตัวอะไรครับ
ชื่อทีเล็กครับ
อาทีเล็กครับก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อแบบตัวเมื่อสักครู่แต่ว่าตัวนี้ ลูกเล่นจะมีสองจุดก็คือ เรากดตรงคอมันจะมีปุ่มแล้วปากจะอาได้และมีเสียงคำรามนี่ ไม่รู้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงหรือเปล่าค่อนข้างจะเบาแล้วตรงรอยแผลเป็นจะมีจุดอีกหนึ่งจุด เป็นปุ่มกดมันก็จะเป็นเสียงคำรามอีกแบบหนึ่ง
เป็นเสียงยักษ์เขียวเหรอ
อ่าเสียงของยักษ์คำรามสีเขียว
ของยักษ์เขียว
อ่ามาตัวต่อไปถามเจฟฟี่ก่อนตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไอกิโล
แองกิโลซอรัส
ไอกิโลสลัด
เป็นไดโนเสาร์กินพืชรูปทรงคล้ายๆเต่า
คล้ายๆเต่าเหรอ
ใช่เพราะด้านหลังจะมีกระดองที่แข็งแล้วก็มีหนามมีหาง อ่าคล้ายเหมือนลูกตุ้มเอาไว้ฟาด
หางควายเหรอ
สู้กับศัตรูได้
หางควายเหรอ
เจฟฟี่ชอบเรียกว่าหางฟาด อาจจะตั้ง ตั้งโมเดลอันนี้ก่อน
ตั้งลูกทางเดินก่อน
ของนกทาโรดอนก่อนให้มัน สวยๆนะครับ
ไม่รู้ด้วย ไม่รู้มันด้วย
ใช่มีลูกด้วยใช่ไหมแต่ป๊าป๊าไม่ได้เอามารีวิวนะ
ใช่ ครับ
ลูกทาโรดอน ตัวนี้ไดโนเสาร์คอยาวครับชื่ออะไร
ชื่อเบทิโอ
แบคคิโอซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินพืช
เบทิโอ
ลักษณะพิเศษคือตรงคอจะยาว แล้วเป็นสัตว์ที่ไม่ดุร้าย ค่อนข้างพบเห็นได้ง่ายตามการ์ตูนทั่วไป
สองตัวนี้อยู่ร้าย
ต่อไปเป็นตัวที่เจฟฟี่ชอบอีกตัวหนึ่ง
พอเรา พอเราไม่ดุร้าย
คอยาวไม่ดุร้าย
น่ารัก
น่ารักด้วย รูปรูปความน่ารักนี่ตัวนี้คืออีกตัวหนึ่งที่เจฟฟี่ชอบนี่ชื่ออะไรครับ
แบบนี้ ใครเจอครับ
ไทรเซราทอป ก็คือไทรเซราทอปเป็นสัตว์กินพืชมีเขาทั้งหมดสามเขาหนึ่งสองสาม ซึ่ง
มันดุร้ายด้วย
ไม่ดุร้ายสิลูก
ของขอรับกับใครเจอครับกับขอรับไม่ดุร้ายหรอ
ใช่ไทรเซราทอปกับคอยาวไม่ดุร้ายนี่ตัวต่อไปเป็นตัวไฮไลท์เลย ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
แรปเตอร์
นี่เวโลซีแรปเตอร์
ไม่ น่ารัก
เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ ดุร้ายและมีความฉลาดมากซึ่ง
ทำ มัน
เป็นไดโนเสาร์ที่เด็กหลายๆคนชอบซึ่งเจฟฟี่ก็ชอบมากเหมือนกันครับ
นั่น ทำตัวนี้ดูร้ายตัวนู้นก็ดูร้ายตัวนี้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 ก็ดูร้าย
ใช่ เอ้ยดูร้ายหมดเลยเหรอลูก
ใช่ตัวนี้ไม่ดูร้าย
ก็ นี้เป็นของเล่นไดโนเสาร์ที่เจฟฟี่ ชอบเล่นมากที่สุดแล้วก็ได้ศึกษาจนรู้ว่าตัวไหนชื่ออะไรบ้างก็ตาม ลักษณะทั่วไปที่เห็นเห็นกันบางตัวก็อย่างตัวเพทีชิฟาโลนี่คือเจฟฟี่ก็จะเรียกไอ้หัวมงก็
บีม
วันนี้ จะขอจบการรีวิวของเล่นไดโนเสาร์ของเจฟฟี่ไว้แค่นี้ก่อนยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย